กระต่ำ
อ๋อ
เห็นไหม
มีหลายแบบ
เออ
อ้าวว่าไง เร็วเหมือนกันเนี่ย มาแล้วครับ หลากหลายสีสัน อ้าว
สวัสดีค่ะมาถึงแล้วนะคะ
มาถึงแล้ว
วันนี้จะพามาดูเนาะ
เทศกาล
เทศกาลเอ่อ
ฮาโลวีน
ฮาโลวีนค่ะ
ก็ประมาณนี้แหละ มืดนิดนึงครับ มาค่ำก็ประมาณนี้แหละ บรรยากาศ นะครับ Pumpkin Patch นี่ครับ ร้อยพ่อพันแม่สารพัด ชุดเราก็เข้ากับสีดีจริง ๆ เนี่ย อ๋อ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับ อ้าว ไกด์นำเที่ยว จะไปนั่งถ่ายรูปตรงนี้เนี่ยเขาอ้าวมีที่นั่งถ่ายรูป
อ่าให้ถ่ายรูปนะคะ
อืม ซื้อตั๋วเล่น ซื้อโน่นซื้อนี่ อ่ะนำทางนำทาง Halloween Town Pumpkin Patch ก็ทำให้คนถ่ายรูปอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ก็มาถ่ายรูปกัน โอ้ นี่เต็มเลย สารพัด นี่ก็มาซื้อตั๋ว
นี่ก็คือบางอือเป็นเป็นตะปุ่มตะป่ำ
อ๋อ
เห็นไหม
มีหลายแบบ
เอออันนี้แบบเกลี้ยงนะ
แบบเปี้ยงก็มี แบบตุ่มก็มี เป็นขี้กากหรือเปล่าแม่
ยี่สิบเหรียญ
เป็นขี้กาก อ๋อยี่สิบเหรียญ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ ขายตั๋ว ซื้อตั๋วไปสำหรับเล่นเกมครับ แต่เราไม่เล่นเกม อ๋อ ห้ามห้ามปีน อันนั้นก็ที่ถ่ายรูปฮาโลวีน อ่า เอาคุณนายไปดูมัน อันลูกเล็กๆก็มีน่ะบีอันเล็กๆน่ะเหรียญหนึ่ง อ๋อ
ลูกเล็ก
วัยรุ่นอ๋อ you good you good you good มีหลายแบบครับ
สีขาวก็มี
สีขาวก็มีทั้งนั้น อ๋อ อันละเหรียญเก้าเก้า
อ่า
อ๋อ
อันนี้สีขาว
สีขาว เอาอันนั้นแบบกลม เฮ้ย
โอ้โกมันที่นั่นแบบนี้
อ๋อ สองเหรียญเก้าสิบเก้าครับ นี่แหละครับบรรยากาศ คนก็ซื้อตั๋ว ซื้อของกินก็มี เนี่ย นี่ที่นั่งกินข้าว แล้วทางนี้ก็จะมีของเล่นครับ ก็ประมาณนี้แหละ มีของเล่นจุกจุกจิกจิก มีชิงช้าสวรรค์ มีโน่นมีนี่ให้เล่น ลูกเล็กเด็กแดงครับ ก็มาเที่ยวกัน หลายแบบ ใส่เสื้อผ้ามาก็มี ใส่ธรรมดามาก็มี นี่ก็กำลังรอคิวซื้อตั๋วครับ ตั๋วที่จะเล่นชิงช้าเล่น โน่นเล่นนี่ในงานเนี่ยประเภทนี้นะครับ ต้องมีตั๋วถึงจะเล่นได้ มีอะไรแปลกๆครับอ่าใส่ costume มา เอาไปหาคุณนายก่อนไม่รู้อยู่ไหน เครื่องเล่นของเด็ก อ๋อคนก็มาเยอะเหมือนกันนะ ป่าปลาย ค่ำๆอ๋อแต่งตัวดีๆก็มี ใส่ชุดก็มีไม่ใส่ชุดก็มี อ่าพาลูกมาเล่น เราเป็นผู้ใหญ่ไม่มีลูกลูกโตแล้วเราก็มากันสองคน อ๋อนี่เหมือนหุ่นอ่านี่อะไรเนี่ยเรืออ๋อเรือ เรือแต่ไม่มีคนขี่อ้าวมีคนขี่เออเข้าใจทำไหม มีโน่นมีนี่แปลกๆนี่ครับ งานวัดฝรั่ง ก็มีส่วนมากก็พาลูกมาเล่นเนาะ เป็นของเด็กเล่น นั่นไงตลาดตลาดอิตาลีอยู่ตรงนั้น อ่ะไปดูช้างวิ่งดิ ข้าวโพดก็มีหลงหลงเหลงเหลงคนยังไม่มาครับ เปิดตอนดึกนั่นแหละ อ่ะ เก็บบรรยากาศ อ้าวมันเป็นไรนั่นน่ะคนก็เดิน อ๋อเดินข้ามสะพาน เดิน เดินเสร็จก็มาลง งวง อ๋อ อ้าวแต่งตัวมาเป็นผีมาก็มี เอองานวัดประมาณนี้แหละ เอาอ้อมไปทางนั้นดีไหม อ๋อช้างบินช้างบิน อ๋อช้างบิน <laughs> อ๋อช้างบิน บรรยากาศ อันนี้ก็เป็น โยนโน่นโยนนี่ เหมือนเมืองไทยแต่ว่ามันก็ไม่หรูหราไม่แปลกประหลาดเหมือนเมืองไทยเมืองไทยมีโน่นมีนี่สารพัด ค่ำแล้วครับ นี่ก็ขี่ม้า อันนี้ก็เป็น อ๋อเป็นเครื่องบินอันนี้เป็นเครื่องบิน แคนดี้ที่ทานอาหาร อันนี้เป็นรถแข่ง แสงสี ที่ทานอาหารครับสำหรับคนที่มาเที่ยวมานั่งทานอาหาร แต่อาหารที่นี่ก็ค่อนข้างแพงครับ ก็มีไม่เยอะหรอกมีจุกๆจิกๆพอแก้กันหิว
Maybe I'll go harvest some smarter straw to use. No,
อ้าวว่าไง
that's a bird-brained idea.
<laughs> ผีเต้นรำ สวนสนุกครับโยนโน่นโยนนี่โยนเงินใส่ขวด โยนยางใส่คอขวดครับ อ้าวโยนลงไป งานวัดนี่เนี่ยอ๋อนี่เป็นสำหรับกระโดดโลดเต้นเล่น เด็กเข้าไปข้างในก็ไปกระโดดกันขยมขยม นั่นครับ ถือตั๋วแล้วเข้าไปคานเข้าไปก็ประมาณนี้แหละผู้ปกครองก็มานั่งเฝ้า เด็กก็ชอบนะไปกระโดด กระโดดลม อันนี้เข้า เข้าไปก็ต้องหาทางออกครับหลงทาง เขาเรียกว่า สวนหลงทางประมาณนั้นแหละ กับดักเป็นกับดัก หาทางออกไม่ได้ก็วนอยู่แถวนี้แหละ
ไม่น่าเกลียดจังเลย
นี่แปลกๆครับเออลองจับดูสิเหมือนมันเป็นโรคหรือเป็นพันธุ์ของมัน
เบาย่องเลย
เบาใช่ไหม
เออเบา คล้ายๆแก่แล้วอะ
อ๋อแก่แล้วเหรอ
เนี่ยเบา นี่ลูกแปลกๆเห็นไหม
อ๋อ ห้าเหรียญ
ห้าเหรียญเหรอ
เออนี่ห้าเหรียญเนี่ย
โอ้ แพง นี่อันนี้เหมือนไม่ใช่ฟักไม่ใช่เหมือน
อ๋อเหมือนลูกไอ้
หมักทอง
เหมือนคอเป็ดเหมือนคอเป็ดนะเหมือนคอเป็ดคอห่าน
บวบ เออ เหมือนนมยานด้วย
เออเป็นรูปแปลกๆเอออันนี้ก็ลายธรรมดา
อืม
เอาพามาเที่ยวชมบรรยากาศ
พามาเที่ยวชมบรรยากาศแล้วนะคะ
ประมาณนี้แหละ
นี่นะคะเขาเรียกว่างาน
งานวัด
ฮาโลวีนงานวัด
งานวัดทำเลย
ของฝรั่งนะคะ
คนกำลังเริ่มมา
เราอยู่ที่เมืองลาสเวกัสรัฐเนวาดา ยู เอส เอ นะคะ
เก็บบรรยากาศมาฝาก
เก็บบรรยากาศมาให้ดูแล้วนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ